สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามารู้จักซ้ายขวากันนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆสังเกตพี่ที่ใส่เสื้อสีเหลืองและยืนหันหลังอยู่นะคะ ที่ชูมือทั้งสองข้างนะคะเด็กๆ แล้วเรามาเรียนรู้กันค่ะ ข้างนี้เราเรียกว่า ข้างซ้าย ต่อไปค่ะ ข้างนี้เราเรียกว่า ข้างขวาค่ะเด็กๆ อีกรอบหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ให้เด็กๆยกมือตามเลยนะคะ ข้างซ้าย เด็กๆยกมือเลยนะคะ ข้างซ้าย เก่งมากๆค่ะ ต่อไปค่ะ ข้างขวา เด็กๆยกมือเลยนะคะ ข้างขวา เก่งมากๆเลยค่ะ ตบมือให้เด็กๆทุกๆคนเลย ต่อไปคุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ฟักทองอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องแล้วค่ะ อยู่ข้างซ้ายนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้าวโพดอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 ด้านขวาเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูสวนสัตว์กันนะคะเด็กๆ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ให้เวลาเด็กๆสังเกตนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบพร้อมกันนะคะเด็กๆ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งคือ เสือนั่นเองค่ะ ต่อไปคือ ฮิปโปค่ะเด็กๆ เจ้าช้างนะคะ แล้วก็อะไรคะ นกน้อยนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปเรามาดูสัตว์ที่อยู่ทางด้านขวามือกันค่ะเด็กๆ เด็กๆคนเก่งมาช่วยคุณครูตอบนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งคือยีราฟนั่นเองค่ะ ม้าลาย และก็สิงโตค่ะเด็กๆ ตบมือให้ทุกๆคนเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องซ้ายขวากันไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เปิดไปที่หน้า 44 แล้วก็หน้า 45 ค่ะเด็กๆ ทำเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ